World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์สองลาดพร้าวและเซ็นเตอร์สามปิ่นเกล้าหรือจะเข้ามาสอบถามเรื่องกล้องพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้ เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ ผม Rock Small View นะครับ มาอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้กับเลนส์ Tamron ยี่สิบแปด เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ f สองจุดแปด นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ในรายการ World Camera Channel นะครับ วันนี้รายการของเรานะครับ ก็จะนำตัว TAMRON ยี่สิบแปด เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร f สองจุดแปด ตัวนี้นะครับ มาพูดคุยกับเพื่อนๆ ให้รู้จักกันนะครับ ว่าเป็นเลนส์ TAMRON ตัวใหม่ที่ดียังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ เข้าไปติดตามช่องทางการสื่อสารของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลต่างๆ โซเชียล Facebook Fanpage นะครับ หรือว่าเว็บไซต์นะครับ หรือว่าช่องทาง Instagram นะครับ TikTok นะครับ หรือว่าช่องทางนี้เลยครับ ที่เพื่อนๆได้รับชมอยู่นะครับ ก็คือ World Camera Channel นะครับ ช่องทาง YouTube ของเรานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้รู้ว่ามีอะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็เพื่อนๆ พวกเราได้ทำวิดีโอดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมอยู่กับ TAMRON ตัวนี้นะครับ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เป็นเลนส์ normal zoom นะครับ ช่วงทางยาวโฟกัสนี่ normal นะครับ สามารถซูมได้นะครับ แต่ f stop คงที่ที่ f สองจุดแปด นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ เป็นตัว G ทู นะครับ เป็น Di III VXD G ทู นะครับ เป็นมอเตอร์ตัวใหม่ด้วยนะครับ เป็น linear motor ที่มีความไวแล้วก็แม่นยำแล้วก็เงียบด้วยนะครับ ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานรองรับกับฟังก์ชันโฟกัสของ Sony นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเมาส์ Sony E นะครับ หรือว่า Full Frame ด้วยนะครับ ก็คือไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ เอ เอฟ เอส นะครับ โฟกัสใบหน้า โฟกัสติดตาม โฟกัสดวงตาของฟังก์ชัน Sony นะครับ เลนส์ตัวนี้ตอบสนองได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ทุกโหมดโฟกัสเลยนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ค่อนข้างไวแล้วก็แม่นยำนะครับ ไม่ว่าเราจะถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอก็ตาม อันนี้ฝากไว้เลยนะครับ อีกทั้งนะครับ body ของเขานะครับออกแบบมาค่อนข้างเล็กนะครับ กระทัดรัดนะครับ คือผมเดินถือถ่ายทั้งวันนี่สบายๆ ชิลๆเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเลนส์ค่ายนะครับ ตัวนี้เบากว่าเยอะนะครับ และด้วย f-stop คงที่ด้วย แล้วก็สามารถซูมได้นิดหน่อยนี่ถือว่าจบเลยครับตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ต้องต้องการแบบ tele เยอะๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเลนส์พกพาที่ดีทีเดียว เหมาะกับการใส่ เอ เจ็ด ซี ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆใช้ถ่ายวิดีโอ นะครับกับกล้อง เอ เจ็ด นะครับขึ้น gimbal ได้สบายๆนะครับถ้าเปรียบเทียบไซส์เดียวกันกับเลนส์ค่ายของ Sony จี เอ็ม แล้วเองนะครับบางตัวไม่สามารถขึ้น gimbal ได้นะเพราะว่าเลนส์ค่อนข้างหนักแต่ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าขึ้น gimbal ได้นะครับสบายๆถ่ายวิดีโอชิลๆนะครับโฟกัสไวนะครับ body เขานะครับค่อนข้างจะออกแบบมาค่อนข้างเรียบนะครับไม่มีปุ่มอะไรเลยนอกจากปุ่มตัวนี้นะครับปุ่มเดียวนะครับซึ่งจะสามารถทำให้เพื่อนๆได้ custom function ให้ปุ่มนี้ว่าจะเป็นฟังก์ชันไหนก็ได้ผ่าน ยู เอส บี ซี ช่องนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ TAMRON นะครับที่เป็น TAMRON Utility นะครับสามารถดาวน์โหลดหรือว่า adjust ให้ปุ่มตรงนี้เป็นฟังก์ชันอะไรที่เราใช้งานได้นะครับตัวนี้ body ภายนอกนะครับถือว่าเรียบๆนะครับไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับแล้วก็ค่อนข้างหน้าตาแบบสบายๆชิวๆมี hood มาให้นะครับเป็น hood กลีบดอกไม้นะครับหน้าเลนส์หกสิบเจ็ดนะครับถือว่าไม่แคบนะครับแต่จุดเด่นเขาอยู่ที่ เอฟ สองจุดแปด นะครับที่กว้างสุดตลอดช่วงครับเลนส์ตัวนี้จะไม่มีระบบกันสั่นที่ตัวเลนส์นะครับแล้วก็เปิด auto focus manual focus เปิดที่ body ของกล้องไปได้เลยนะครับแล้วก็ให้วงแหวนการซูมนะครับมาที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับวงแหวนซูมจะกว้างกว่าวงแหวนโฟกัสโฟกัสจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเลนส์ซูมไม่ใช่ซูมแบบ internal นะครับเวลาซูมตัวเลนส์จะมีการยืดหดนะครับนะแล้วก็ตัว body นะครับเขาก็จะซีลกันน้ำกันละอองฝุ่นมาให้เรานะครับเรามั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีฝุ่นหรือว่าละอองน้ำเข้าไปได้เลยนะครับสังเกตได้จากเมาส์ของ body ได้นะครับว่าจะมียางขอบมาให้ที่ตัวเมาส์ตรงนี้นะครับอีกหนึ่ง step นะครับเพื่อป้องกันละอองน้ำละอองฝุ่นให้ step หนึ่งนะครับสำหรับตัวเลนส์ตัวนี้นะครับเอาละครับเราก็เข้าไปดูโครงสร้างภายในของเลนส์ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับเรามาดูกันที่โครงสร้างภายในของเลนส์ตัวนี้กันดีกว่านะครับว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับตัวนี้เป็นเลนส์ ยี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับไม่มีระบบกันสั่นนะครับตัวนี้ไม่มีระบบกันสั่นที่ตัวเลนส์นะครับแต่ใช้ระบบกันสั่นที่ตัว body ของ Sony ได้นะครับ F stop ให้มากว้างสุดที่ สองจุดแปด นะครับตลอดช่วงไม่ว่าจะเป็นใช้ทางยาโฟกัสที่ ยี่สิบเจ็ด หรือว่า เจ็ดสิบห้า นะครับ F stop ก็จะไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับแต่สามารถปิดหรี่ F แคบได้สุดที่ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับซึ่งจะทำให้เราได้แสงแฉกของไฟนะครับเวลาเราไปถ่ายไฟกลางคืนหรือว่าถ่ายย้อนแสงนะครับปิด F แคบก็จะได้ star สวยๆนะครับแฉกสวยๆไปดูกันเลยนะครับและ character ของเขาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของ bokeh นะครับเขาเคลมมาว่าเป็น bokeh ที่ค่อนข้างกลมและหวานละมุนนะครับตัวนี้ให้ไดอะแฟรมมาที่เก้าใบเบสด้วยกันนะครับทำให้ bokeh ค่อนข้างกลมและหวานทำให้เราสามารถเอาไปถ่ายงานภาพ portrait ได้อย่างดีทีเดียวนะครับถือว่าเป็นเลนส์ portrait ในระดับหนึ่งนะครับใช้งานได้เลยนะครับใน เอฟ สองจุดแปด นะครับแล้วก็ในส่วนของชิ้นเลนส์นะครับเขาให้มาที่ สิบเจ็ด ชิ้นเลนส์นะครับแบ่งออกเป็น สิบห้า กลุ่มด้วยกันนะครับก็จะมีเลนส์พิเศษนะครับเป็นเลนส์ แอล ดี นะครับหรือว่า Low Dispersion นะครับกับเลนส์ Glass Model Aspherical นะครับซึ่งออกแบบมาแก้ Distortion นะครับนะครับอันนี้ถือว่าแก้มาได้ดีทีเดียวนะครับน้ำหนักเลนส์เบาแค่ ห้า ร้อยสี่สิบ กรัมเท่านั้นนะครับ อย่างที่บอกขนาดเล็กแล้วเบาด้วยนะครับ เหมาะกับการพกติดตัวคู่กับกล้อง Sony ไปทั้งวันเลยนะครับ ไปที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ระบบมอเตอร์โฟกัสแบบใหม่อย่างที่บอกเป็น VXD นะครับ เป็น Linear Motor ทำให้โฟกัสไวแม่นยำนะครับ แล้วก็คล่องตัวเหมาะกับงานภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับ หน้าเลนส์ให้มาที่ หกสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับสำหรับเลือกใช้ฟิลเตอร์กันนะครับ มาในส่วนของการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับผมมองว่าผมเอาไปใช้ถ่ายภาพทั่วไปนะครับ เหมือนอย่างเช่นเคยกับเลนส์ สามสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ตัวนี้ค่อนข้างเบาและคล่องตัวกว่านะครับ ก็เหมาะกับการถ่ายภาพใกล้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาโฟกัสใกล้สุดที่ สิบแปด เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ สามารถจ่อได้ถ่ายอาหาร ร้านอาหาร ร้านกาแฟ คาเฟ่นะครับ พื้นที่ที่ไม่กว้างมากสามารถถ่ายใกล้ได้ ตัวนี้เหมาะสมมากนะครับ แล้วก็เหมาะจะเป็นเลนส์คู่กับกล้องนะครับ วันที่เราจะพกไปตัวเดียวเล็กๆนะครับ ใส่กระเป๋าหนึ่งชุดแบบไม่หนักมาก ตัวนี้ถือว่าเหมาะเลยน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็ให้ bokeh ที่ค่อนข้างสวยนะครับ เอาไปถ่ายคน ถ่าย portrait ถ่ายเด็กถ่ายลูกๆมานะครับ โฟกัสตานี่แม่นยำนะครับ เปิด Eye Focus ที่ body ของ Sony นะครับ ตัวเลนส์ตอบสนองได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ flare นะครับ ก็จะมีให้เราเห็นเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังมีบ้างนะครับ ใครที่ชอบถ่ายภาพย้อนแสงนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีมาให้เราเล็กน้อย แต่เรื่องของ distortion นี้บอกได้เลยว่าทำได้ดีนะครับ ไม่ค่อยมีให้เห็นแบบบิดเบี้ยวแบบน่าเกลียดนะครับ ตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพย้อนแสง ถ่ายไฟแฉกในสวยนะครับ sun star เขาแฉกของแสงที่เราถ่ายถ่ายกลางคืนเนี่ยปิด f-stop ที่แคบ เอฟ ยี่สิบสอง เนี่ยถือว่าให้แฉกที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดนะครับ เราถ่ายมาแล้วก็มา crop มาซูม ถือว่าให้รายละเอียดที่ดีมากในตั้งแต่กลางภาพจนถึงขอบภาพ อันนี้ผมมองว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ เปรียบเทียบกับเลนส์ค่ายได้อย่างดีเลยนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ตัวนี้สำหรับ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบห้า เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วงตัวนี้นะครับ ผมก็มองว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่สายอินดี้นะ สายชิลนะครับ ที่แบบว่าไม่อยากพกอะไรใหญ่ๆนะครับ แบบมี เอ เจ็ด ซี ตัวหนึ่งนะครับ แล้วอยากจะไปในเมืองเป็นกล้องติดตัวนะครับ ชุดเลนส์ตัวเดียวนะครับ ที่ซูมได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ผมว่าตัวนี้เหมาะสมมากๆนะครับ ถ้าใครที่มองหาเลนส์ตัวเล็กพกง่ายนะครับ ระยะนี้นะครับ normal zoom นะครับ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบห้า สองจุดแปด ตลอดช่วงตัวนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งน่าจะโดนใจเพื่อนๆนะครับ ก็คือใครที่เปรียบเทียบกับเลนส์ค่ายที่เป็นเลนส์ จี เอ็ม นะครับ ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ราคาแพงแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์เพื่อนๆเลยนะครับ ไม่แพงมากนะครับ กับน้ำหนักที่พอรับได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาเลนส์ตัวเดียวทั่วเมืองนะครับ เหมาะกับคนเมืองอย่างเรานะครับ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบห้า TAMRON นะครับ Di three VXD นะครับ ตัวนี้ สองจุดแปด ตลอดช่วงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วิดีโอตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆนะครับ ว่าเรามีคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าวิดีโอต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ฝากช่องทางอื่นๆ ทางด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ทางโซเชียลต่างๆ แล้วก็สาขา World Camera ทุกสาขานะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ กับ World Camera Channel นี้นะครับ วันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อืม